สวัสดีครับ วันนี้ครูจะมารีวิวเกมของลูกศิษย์คนหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูว่าเกมที่เขาเล่นออกมาหน้าตามันจะเป็นยังไงเนาะ อ่ะ ชึบชึบชึบโอเค เอ๊ะตีมุมรับตามมาแปะเลยได้ครับโอเคโจเซกิ ด้านนี้ ด้านซ้ายบนก็เป็นอีกโจเซกิหนึ่งที่มีคนเล่นเหมือนกันบางคนเขาอาจจะเดินอัตลิเชื่อมเชื่อมต่อออกต่อต่ออย่างนี้ใช่ไหมนี้ก็จะเป็นอีกรูปหนึ่งเชื่อมกลางปากเสือถ้ารับเม็ดนี้มันจะช้าไปหน่อย เม็ดนี้หนูควรทำอะไรควรมาตีครับ เพราะว่าอะไรสมมุติเขารับหนูเข้ามาตีเขารับแปะมุมอย่างนี้จะเห็นได้ว่าสีขาวเนี่ยได้กระจายตัวรอบกระดานได้เร็วขึ้นเนาะถ้าเทียบกับว่าหนูรับมุมอย่างนี้ แล้วดำได้มาเดินอย่างนี้บ้าง หรือว่าดำอุ้ยดำแปะที่เม็ดอย่างนี้ อิทธิพลของสีขาวจะมีแค่ด้านบนด้านเดียวถูกไหมอย่างนี้ไม่สีขาวจะกระจายตัวช้ากว่าเนาะโอเคเบียดต่อต่อ <coughs> จำไว้ครับ2เม็ดต้องต่อออกเสมอ2เม็ดต่อออก แต่ถ้าเป็น3เม็ดเมื่อไหร่สามารถเบียดได้ หรือว่าจะเลือกกระโดดก็ได้ทำไมถึงมันต้องต่อออก เพราะถ้าหนูมารับอย่างนี้ ในอนาคตเขาเบียดอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บจะเห็นได้ว่าอิทธิพลสีดำเนี่ยมันกว้างมากเลยถูกไหมนี่มันกว้างมากเลย ใช่ไหมดำมารับขาวตีตีเม็ดนี้มันเหมือนสองจิตสองใจนะไม่รู้ว่าจะตีเม็ดจุดดาวตรงกลางหรือว่าจุดดาวที่มุมขวาล่างดีเนาะเพราะฉะนั้นน่ะอย่างนี้นะครับ ให้หนูเลือกไปเลยว่าจะตีอย่างใดอย่างหนึ่ง สมมติหนูจะตีตำแหน่งนี้ก็ตีไปเลย จะตีตำแหน่งนี้ก็ตีไปเลยไม่อย่าไปลังเลว่าจะเลือก2จุดโอเคเขารับมุมกระโดด เขากระโดดหนูเข้าเม็ดนี้ไม่เข้าไม่ถูกสถานการณ์ครับเพราะว่าอะไรขาว2เม็ดเนี่ย มันยังไม่รอดถูกไหมมันต้องช่วยให้มันรอดก่อน สมมุติเม็ดนี้หนูเอา ไปกระโดดต่ออย่างนี้ กระโดดต่อแล้วตอนหลังอ่ะ ตอนหลังเม็ดอย่างเงี้ยหนูค่อยมาเล่นก็ได้ถูกป่ะพอเม็ดขาวที่กระโดดออกไปมันรอดแล้วหนูค่อยกลับมาเล่น พอเข้ามาเลยปุ๊บเขาก็ตัด พอเขาตัดเนี่ยมันมี2อย่างที่แย่อย่างแรกคือขาว2เม็ดเนี่ยเป็นกลุ่มอ่อนแอถูกไหม แล้วขาวอันเนี้ยมันก็ต้องรอดอีก มันจะเล่นยากครับ เพราะฉะนั้นหนูควรทำให้ตัวเองแข็งแรงก่อนแล้วค่อย ออกไปรอด เชื่อม ทรงนี้หนูยังไม่รอดดีเลย หนูต้องเดินให้เป็นปากเสือไว้ก่อนถ้ายังไม่รู้ว่าตัวเองรอดแน่แน่ยังหรือเปล่า ถ้าเขาต่อลงหนูกระโดดลงอย่างนี้หนูรอดยัง รอดแล้ว เพราะว่าถ้าเขาแทงถูกไหมโยน เดี๋ยวนี่ ได้อีกห้องหนึ่งเนาะได้อีกห้องหนึ่งตรงกากบาท ไม่ได้ดิเพราะว่าอะไร ถ้าเดินนี่ปุ๊บดำแทงขาวตายถูกไหม งั้นสรุปว่ารูปเนี่ยขาวเข้ามันไม่ดีเนาะ ขาวมันตาย นี่รับเม็ดนี้ใช่รับเม็ดนี้จะรอดเลย เพราะว่าอะไรถ้ารอบนี้ต่อลงหนูเดินทะแยงที่เม็ดนี้ก็ได้ ถ้า ก็คือตรงนี้1ห้องเนาะ บริเวณนี้ก็อีก1ห้อง เมื่อกี้ครูอาจจะเบลอหน่อยเพราะว่าครูก็เพิ่งแข่งเสร็จ <laughs> อันนี้ขาวมันตายแล้วถูกไหมพอมันตายแล้วอย่าฝืนครับถ้าหนูจะใช้ประโยชน์อะไรจากกลุ่มที่ตายนะให้หนูเดินทะแยงลงเพราะว่าอะไรขู่เชื่อมไหมขู่เชื่อมเขาตัด อย่างเงี้ยหนูถ้าสไลด์นี่หนูมีฐานละ หรือว่าหนูจะเลือกโดดออกต่อก็ได้อันนี้แล้วแต่ อันนี้มาช่วยมันจะไม่ค่อยดีครับ แต่ก็ทำให้มันรอดไปได้เนาะ อันนี้หนูยังไม่รอดถูกป่ะหนูอย่าไปเดินใกล้เขาต่ออย่างเงี้ยหนูต้องโดดออกแล้วต้องโดดออกมาครับหมากยังไม่รอดมันต้องโดดออกมาสู่ข้างนอกเสมอ หนู เม็ดนี้คือจุดผิดพลาดเลยเพราะว่าอะไร พอหนูเข้าเม็ดนี้แล้วเขาเลือกเดินข้างบนแน่นอนครับหนูสามารถลอดบริเวณด้านล่างได้ถูกไหมแต่ว่า กลุ่มเนี้ย มันโอกาสตายมีเพิ่มขึ้นถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นน่ะให้หนูจำไว้ หมากมันยังไม่รอดถูกไหม สีขาวยังไม่รอดอย่างนี้หนูต้องโดดออกมาก่อน โดดออกมายังไงก็ได้ครับโดดออกมาให้เร็วๆให้ออกจากวงล้อมของสีดำเร็วๆ ถ้าหนูโดดออกมาในตอนนี้หนูลองดูเรื่องแต้มนะ สีดำจะมีแต้มแค่บ้านขวาบนที่เห็นชัดๆเนาะในตอนนี้ ในขณะที่สีขาวมีซ้ายบนแล้วก็ด้านบนเนาะแต้มขาวก็ไม่ได้ดูแย่กว่าเท่าไหร่นะแต่แค่ว่าขาวมีกลุ่มอ่อนแอให้ดำตีมันจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีใน อนาคตเพราะว่าอะไรเขาสามารถตีเพื่อค้ากำไรได้ สมมติ หนูหนีไปใช่ไหมเขา เดินแค่เมนี้ ด้านล่างของเขาก็เริ่มใหญ่แล้วถูกไหมเขาเริ่มมีโครงสร้างด้านล่างขึ้นมา หนูตี เขาอาจจะเล่นอะไรอย่างนี้ก่อนก็ได้ แล้วค่อยปิด อย่างเงี้ยดำมันจะเริ่มใหญ่ถูกป่ะ เพราะฉะนั้น ดีที่สุดเลยคือเราอย่ามีกลุ่มอ่อนแอเนาะ เราอย่ามีกลุ่มอ่อนแอให้เขาตีไล่ตี ทำไมกระโดด ถ้าหนูกระโดดแล้วเขาจับมุมอย่างเงี้ย ในมุมมันใหญ่กว่านะครับเพราะว่านี้ มันสามารถเล่นได้หลายแบบอย่างนี้มันกลับบ้านได้ เนี่ยชึบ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  เนี่ย ใช่ไหมแล้วนี่ก็ต้องกินแล้วนี่ก็ปิดมุม โอเคไหม ดำมันกลับบ้านได้อ่ะ ขาวไม่ค่อยดีเนาะ อันนี้ดำเขาไปหลงโดดตาม อย่างนี้หนูใช้ต่อออกไปอีกทีหนึ่งเพราะว่า เราสามารถ กดดำนี้ได้ถ้าดำไม่รับ แต่ถ้าดำรับสมมุติดำต่อออก ก็ไม่มีอะไรขาวมันรอดแล้วถูกป่ะทีเนี้ยหนูต้องทำขาว ตอนนี้หนูมีขาวอยู่2กลุ่มถูกไหมที่มันอ่อนแอ อุ้ย มีกลุ่มกากบาทกับกลุ่มโอเนาะ มี2กลุ่มนี้ที่มันอ่อนแอหนูต้องเลือกช่วยกลุ่มนึง หนูคิดว่าหนูควรจะช่วยกลุ่มไหน หนูต้องช่วยกลุ่ม O ถูกไหมครับเพราะว่าอะไร กลุ่ม กากบาทอ่ะ มันแค่2เม็ดแล้วพื้นที่ไม่ได้ใหญ่มากแต่ถ้ากลุ่ม O โดนกินไปอ่ะมันใหญ่มากเลยถูกไหม ต่อโดดชึบชึบชึบ เดินนี่ก็ได้เหมือนกันแต่ว่ารูปที่ดีกว่าคือ ต้อง เล่นอย่างนี้ แล้วนี้ก็ต่อขึ้น โอเคไหม ต่อขึ้นตอนหลังอ่ะเราสามารถเดินอย่างนี้ได้ เนี่ยอย่างเงี้ยหนูจะเห็นได้ว่า โครงของสีขาวอะมันเริ่มแผ่ขึ้นมาอย่างนี้แล้วถูกไหม อืม อือฮึอืม เขาได้จับกินเม็ดเดียวนี้ใหญ่นะครับ หนูก็ต้องเดินลอดต่อ อืม อืมโอเคเก่งมากครับ อืมเห็นไหมเขาเริ่มตีหนูละ เม็ดนี้มันอาจจะทำให้หนูแข็งแรงไปหน่อยถ้าเขาเดินแค่นี้ เอาตรงๆเลยเขาเดินแค่นี้หนูตายละ หนูไม่สามารถรอดได้แล้วเพราะถ้าหนูเดินอย่างนี้เขาตัดได้ถูกไหม เขาขอแค่ว่า หมากของหนูตายอ่ะเพราะว่าถ้าหมากหนูตายตอนนี้คือแต้มเขานำแน่นอน แล้วมันหนูจะพลิกกลับมาไม่ได้เลย อืม อันนี้เขาไปทำหนูแข็งแรงหน่อยมันจะ มีปัญหาได้ อย่างเงี้ยถ้าหนูรู้แล้วว่ามันไม่รอดจริงๆอ่ะหนูต้องเปิดโขกสู้ครับ เพราะว่าถ้าหนูเสียกลุ่มนี้หนูแพ้อยู่แล้วแต่ถ้าหนูแพ้โขกผลมันก็เหมือนเดิมถูกไหมคือหนูแพ้แต่ถ้าหนูชนะโขกขึ้นมาอ่ะสมมติ เขาไปเดินที่อื่นอ่ะ เขาไปเดินที่อื่นแล้วหนูชนะโขกขึ้นมา กลุ่มนี้อาจจะรอดก็ได้พอมันรอดปุ๊บโอกาสชนะหนูก็ยังอยู่เนาะ อืม หนูต้องเสี่ยงแหละ เพราะมันไม่มีอะไรจะเสียแล้ว อือฮึอืม มันรอดไม่ได้แล้วเนาะอืม ไม่นี่ตัดทำไมเอ่ยอันนี้หนูน่าจะเบลอร์เนาะ มันไม่มีอะไรอยู่แล้ว เพราะว่า <coughs> เขาเดินให้มีห้องตรงนี้เขาก็รอดแล้วเขาไม่สนใจเรื่องที่หนูจะตัดตัวนี้ละ อันนี้หนูฝืนอยู่ หนูถ้าเสียกลุ่มอย่างนี้ไปหนูต้องทิ้งแล้วไปเดินที่อื่นครับหนูอย่าฝืน ถ้าหนูฝืนมันจะทำให้หนูเสียเยอะขึ้นอืม อือฮึอืม อืม กลางกระดานหนูเริ่มมีแล้วครับ อันนี้รอยตัดนี้ใหญ่นะครับเพราะว่ากิน3เม็ดนี้ไปอ่ะ มันไม่ใช่แค่กิน3เม็ดมันมีรอยตัดให้เขาเล่นอีก ตรงนี้ เม็ดนี้ อุ้ย อ่ะ เม็ดนี้ที่จริงมันไม่ต้องตัด เม็ดนี้หนูควรทำอะไรควรเดินอย่างนี้เพราะอะไรพอเขาเชื่อมปุ๊บหนูเบียด รอยตัดก็ไม่มีแถมพื้นที่หนูก็ โอเคอยู่ถูกป่ะในอนาคตถ้าสีขาวได้กดเม็ดนี้ลงมา แน่นอนขาวใหญ่มากเลยเนาะ อืม หนูต้องหาหมากนี้ให้เจอครับหนูอย่ารีบร้อนเล่น อืม โอเค เดินได้ดีครับได้ดี โอเค เพราะว่าเขาเข้ามุมแล้วรอดได้เนาะหนูก็เลยกันเลย โอเค เดินได้ดีครับ หืม เนี่ย อย่างเงี้ยรอยตัดหนูเยอะถูกเปล่า เม็ดนี้มาจากเร็ว หนูต้องทำยังไง หนูต้องเชื่อมนี่หรือเปล่า ถูกไหม เออ แต่ตรงนี้มีรอยตัดอยู่ เพราะฉะนั้นน่ะ อันเนี้ยมันต้องแก้ตั้งแต่ตรงนี้เลย คืออะไร เขาปิดเม็ดนี้ปุ๊บ หนูกินไปเลย เออ กินปุ๊บมันจบเลย เพราะว่าอะไร ถ้าเขาตัดเม็ดนี้ อัตรินี่ได้ ถูกไหม มันไม่มีปัญหาอะไร โอเคนะ เนี่ยเม็ดพวกนี้คือหนูเดินเร็วไป ตรงนี้ก็ยังแก้ได้ด้วยการเชื่อมเม็ดนี้ไป โอเคเนาะ เชื่อมเม็ดนี้ปัญหาก็ไม่มี เนี่ย มันจะทำให้สีขาวเป็นก้อน ครูเคยบอกแล้วใช่ป่ะหมากเป็นก้อนมันไม่ดีอยู่แล้ว พอกินตรงนี้ โดนกินตรงนี้ปุ๊บมันใหญ่ ขาวบ้านแตกเลย โอเค กระดานนี้ก็ โอเค ไม่มีอะไรละ กระดานนี้หลักๆเลยก็คือ หนูพลาด ให้มีกลุ่มอ่อนแอถูกไหม กลุ่มอ่อนแอบริเวณนี้ นี่ ครูจะทำกรอบไงดี นี่กลุ่มอ่อนแอบริเวณนี้ โอเคไหม กลุ่มเนี้ย มันทำให้เกมหนูแพ้ เพราะว่าอะไร หนูลองจินตนาการภาพว่ากลุ่มนี้รอดดูนะ สมมุติว่ากลุ่มนี้รอด ดำกับขาวพื้นที่จะเป็นยังไง ถ้าลองนับดูเหมือนขาวจะนำหน่อยๆ ถูกไหม ถ้ากลุ่มนี้รอดไป แต่ไม่ได้นับเฉลยเนาะ เฉลยของสีดำมันก็เยอะอยู่ อันนี้เป็นสิ่งที่หนูต้องแก้ หนูต้องพยายามช่วยกลุ่มอ่อนแอออกมาก่อน โดยไม่ต้องสนว่ากลุ่มนั้นน่ะ มันจะหนีออกมาแล้ว มันจะได้แต้มเยอะไหม แต่ที่แน่ๆ ถ้าหนูไม่หนีอ่ะ หนูจะโดนโจมตี มันโจมตีไม่ใช่หวังฆ่าครับ แต่ว่าจะเป็นการโจมตีเพื่อหวังสร้างพื้นที่เพิ่ม อย่างที่ครูรีวิวไป เนี่ย อย่างเงี้ย แบบนะ เนี่ย อันนี้ถ้าหนูหนี สมมติหนูหนีตอนนี้ เขาก็จะโจมตีหนูเพื่อค้ากำไร ปึ๊บปึ๊บโดดออกไปได้ปุ๊บเขารับอย่างเงี้ย ดำใหญ่เนาะ พื้นที่ด้านล่างก็ใหญ่ โครงด้านบนก็ใหญ่ สีขาวเลยไม่ค่อยดีถูกไหม เพราะฉะนั้นหนูต้องช่วยมันก่อน อ่ะ โอเค วันนี้ก็ ไม่มีอะไรละ หลักๆก็คือเดี๋ยวเราไปแก้กันเรื่อง กลุ่มอ่อนแอเนาะ โอเคครับ สวัสดีครับ